ค่ะแต่ตอนนี้พี่มาคิดว่า แล้วถ้าเกิดถึงเวลานั้นน่ะ เราควรจะทำอะไรให้มันมากกว่านี้ไหมเพราะเราไม่รู้ว่าเวลาเราเนี่ย มันเหลืออีกเท่าไหร่
แล้วตอนนี้รู้สึกยังไงตอนที่ทำ
ตอนที่ทำรู้สึกยังไง
การพัฒนามันเป็นยังไงบ้าง
มันใช้คำว่าไงอาจารย์ก็คือบางทีก็รู้ตัวก็ปลงใช้คำว่าปลงใช่ไหมคะว่า เราทำนี้อยู่นะบางทีทำ เรารู้แล้วว่าเราเพลินไปแล้วเรากลับไปอยู่ลมหายใจนะเพื่อที่วัน เหมือนพี่ฟังของอาจารย์เขาบอกว่า ถึงเวลาต้องใช้ลมหายใจเป็นเพื่อน ก่อนตายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอไหมแค่นี้
เราเห็นกิเลสในใจตัวเองไหม
คือ
อกุศลที่เกิดขึ้นตอนนี้เราเห็นทันหรือเปล่า
พี่ไม่เข้าใจ
อกุศลในใจตอนนี้เราคิดอะไรอยู่ตอนนี้เห็นทันไหมเห็นทันใจตัวเองไหมว่ามันคิดอะไรอยู่ในใจ
ตอนนี้คือ กลัวค่ะ
เรากลัวตายใช่ไหมเห็นทัน
ไม่ใช่กลัวตายแต่กลัวว่ามันจะทรมาน
นี่แหละเรียกว่ากลัวตายเห็นทันไหม
เห็นทันท่านนี้รู้ว่าเรากลัวตรงนี้
ไออาการกลัวเจ็บก่อนตายเนี่ยเรียกว่ากลัวตายเพราะมันกลัวจะทรมานไง
อ๋อ อ่าค่ะ
มันกลัวตายไม่สบายอ่ะประเด็นอ่ะ แล้วมันกลัวไปที่ไม่ดีถูกไหม
ใช่ค่ะใช่
นั่นแหละเรียกว่ากลัวตายเพราะฉะนั้นคนที่กลัวตายคือคนที่ไม่รู้ที่ไปว่ามันจะไปทางไหนมันเลยกลัวตายนี่ไง อาจารย์เลยถามว่าเห็นใจตัวเองทันไหม คำถามคือตอนเนี้ยอกุศลมันเกิด
ใช่
ในใจเราเนี่ยมันเกิดความกลัวมากถีนมิทธะมันครอบงำเต็มตัว มันก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาว่าจะทำยังไงเพราะมันกลัวตายทั้งที่ตัวเองก็ปฏิบัติธรรมอยู่ แล้วตอนเนี้ยอกุศลมันกำลังเกิดขึ้นเนี่ยในใจเนี่ยมันเต็มไปหมดเลยอาจารย์ถึงได้ถามว่าเห็นทันหรือเปล่า
ไม่ทันถ้าอย่างนั้นไม่ทัน
ถ้าไม่ทันไปรอตอนตายทันไหม
ไม่ทันค่ะ
เพราะนั้นหน้าที่เราคืออะไรฝึกในปัจจุบันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไอ้ที่เราทำอย่างนี้แหละถูกต้องแล้วแต่ทำให้ยิ่งขึ้นไปอีกไง ไม่ใช่ไปทำให้ยิ่งขึ้นไปอีกตอนตายต้องทำตั้งแต่ตอนเป็น
ค่ะ
เพราะนั้นตอนนี้หน้าที่เราคืออะไรดับอกุศลที่อยู่ในใจแบบนี้ออกให้หมดเพราะเราไม่ได้คิดเฉพาะตอนที่อยู่กับอาจารย์เราคิดในเวลาอื่นด้วย
ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นดับให้หมด ถ้าเราดับตัวนี้ได้ตอนตายก็รอดถ้าดับไปได้เรื่องการกลัวความตายให้ตายก็ไม่รอด เพราะฉะนั้นหน้าที่เราทำความเพียรตัวเดียวที่เราต้องทำอย่างเดียวเท่านั้นที่ทำ ดับความคิดตัวนี้ให้ได้ดับได้เมื่อไหร่รอด เอาตัวนี้เป็นประกันเลย ถ้าเราเลิกกลัวตายกลัวเจ็บป่วยได้ไข้กลัวที่ไปในการตายเลิกกลัวตัวนี้เมื่อไหร่นั่นแหละสติสัมปชัญญะเราตั้งมั่นแล้ว ถ้าสติตั้งมั่นแล้วตอนตายรอด ทำจนกว่าจะเจอทำจนกว่าจะเจออารมณ์นี้ให้ได้ถ้าทำแล้วเจออารมณ์นี้ได้เมื่อไหร่รอด
อ๋อ อ๋อค่ะแสดงว่าพี่ต้องใช้ความเพียรมากกว่านี้
ถูก หน้าที่คืออะไรมีสติเดินจงกรมยังเผลอยังเพลินหน้าที่เราคือรู้อยู่กับการเดินให้ได้
อ่า
มีสติตั้งมั่นจดจ่อลงที่การเดินอย่าหลุดจากการเดินเด็ดขาดอย่าไปคิดเพลิดเพลินไม่ต้องคิดถึงอะไรไม่ต้องไปปรุงแต่งไม่ต้องไปน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำแบบนี้ไม่ได้แน่ๆเลยไม่รอดแน่ๆเลยอย่าคิด ตัดทิ้งให้หมด เวลานั่งสมาธิเหมือนกันแล้วเวลาทำสมาธิเวลาทำความเพียรศึกษาธรรมอย่าไปตั้งเหตุตั้งปัจจัยว่าเราตั้งไว้เพื่อที่ก่อนตายจะรอดจากความเจ็บป่วยจะได้ไม่ไปนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยอย่าตั้งเจตนาแบบนี้ เราตั้งเจตนาแบบนี้มันตั้งเจตนาผิด
อ๋อ
ทำยังไงมันก็ไม่ถึงเพราะมันไปด้วยความกลัว มันจะดับความกลัวไม่ลงเจตนามันผิดเนี่ยในใจเรามันเจตนาแบบนี้ตลอดปฏิบัติก็เพื่อการนี้ตัวเดียว
ใช่ค่ะ
เจตนามันผิดเปลี่ยนใหม่เอาความรู้สึกพวกนี้ออกไปให้หมดตั้งจิตอยู่แค่ตัวเดียวคือณปัจจุบันไม่ต้องไปสนใจตอนตายหน้าที่เราคืออะไรมีสติรอคอยการตายอย่างเดียวแต่ไม่ต้องสนใจว่ามันจะตายแบบไหนจะตายทรมานขนาดไหนไม่ต้องสนใจสนใจตัวเดียวคือเอาสติตั้งไว้ที่ปัจจุบัน ไม่ต้องไปหวาดกลัวไม่ต้องไปหวั่นอะไรได้แค่ไหนเอาแค่นั้นไม่ต้องไปตั้งความหวังอะไร แล้วตั้งอยู่กับปัจจุบัน
อ๋อ
คิดอยู่แค่อย่างเดียวเราจะมีสติจดจ่ออยู่กับลมโดยไม่คิด แล้วเอาตัวนั้นมาเห็นเป็นโทษอย่างเดียวว่าเนี่ยโทษจากการยึดมั่นถือมั่นในการตายที่เรากลัวต่อความตายมันเป็นโทษไม่ใช่กุศล มันทำให้เราเกิดความกลัวเกิดความกังวลเกิดความวุ่นวายใจจนเป็นเหตุให้ปฏิบัติธรรมไม่ได้จนเป็นเหตุให้ภาวนาไม่เข้าหน้า นับจากวันนี้เป็นต้นไปเราจะเปลี่ยนใหม่เราจะมีสติสัมปชัญญะมีปัญญาในการรอคอยการตาย
ใช่
แล้วเราจะจดจ่ออยู่แค่ปัจจุบันไม่สนใจว่าจะได้ไม่ได้จะตายไม่ตายจะตายทุกข์ทรมานจะตายแบบคนมีความสุขนอนยิ้มตายนอนอ้าปากตายไม่สนใจแต่ความตายตัวเดียวที่เราสนใจคืออะไรเราตายแน่นอน
อ๋อ
จะตายวันไหนเราก็ต้องตายหน้าที่เราคือเราตายตายพร้อมตายเสมอจะตายวินาทีนี้เสี้ยววินาทีนี้เราก็จะไม่กลัวต่อความตายเพราะเรามั่นใจว่าตอนจะตายเรามีสติจดจ่ออยู่กับลมได้ หน้าที่ตอนนี้ตั้งเป้าแบบนี้หน้าที่เดียวของเราคืออะไรเอาสติจดจ่ออยู่กับลมให้ได้
อ๋อค่ะ
พิจารณาอะไรไม่ออกยังคิดอะไรไม่ได้ไม่รู้จะพิจารณาไงยังคิดพิจารณาไม่เป็นฟังธรรมไปเรื่อยๆ หน้าที่เรารู้อยู่กับลมไปพุทโธให้รอดภาวนาพุทโธ
คือไม่กล้าถามหมอค่ะอาจารย์ว่าเหลือเวลาเท่าไหร่
ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปถามด้วยหรือเวลาเท่าไหร่หน้าที่เราเร่งความเพียร มันอาจจะตายก่อนหมอบอกก็ได้มันอาจจะตายหลังหมอบอกก็ได้มันไม่เที่ยง ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปเสียใจว่ามันจะตายยังไงมันก็ตาย คนมันตายกันทุกคนแหละแต่เรามีสติในการรอคอยการตาย เราอาศัยธรรมวินัยนี้ยังไงก็รอดเสพครบสุตตะคำสอนพระพุทธเจ้ามากๆฟังเป็นประจำตั้งใจใคร่ครวญตามจำคำพระพุทธเจ้าให้ได้
ค่ะ
ยังไงก็รอดไม่ต้องสนใจเรื่องความตาย ตอนนี้สนใจอยู่กับความเป็นเพราะเรายังเป็นอยู่เรายังไม่ตายเราต้องสนใจตอนเป็นเพื่อให้ตอนตายเนี่ยเรารอด ดังนั้นหน้าที่เราตอนนี้ไม่ต้องไปกังวลว่าตอนตายมันจะเป็นยังไงสนใจแค่ตอนนี้ว่าตอนนี้ปัจจุบันมีสติหรือยัง ถ้ายังไม่มีมันก็ไม่รอด เพราะฉะนั้นหน้าที่ตอนนี้คือกังวลเรื่องการปัจจุบันก่อน อย่าไปกังวลผิดที่ไปกังวลในอนาคตไม่มีผลกังวลกับปัจจุบันนี่ถ้าเรายังคิดเรื่องเดิมๆอยู่มีความกลัวเรื่องนี้อยู่มันก็ยังเปิดอบายรออยู่ไงแต่ถ้าเราเริ่มมีสติอยู่กับปัจจุบันรู้ตัวเลยเฮ้ยมันเร็วมากทิ้งได้เร็ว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 เราไม่คิดแล้วเราเริ่มไม่กังวลกับเรื่องนี้แล้วโอ้ยรอดแน่นอนยังไงมันก็รอด เพราะฉะนั้นอย่าไปกังวลผิดที่ถ้าไปกังวลตอนจะตายยังไงก็ไม่รอด มันกังวลผิดที่มันกังวลล่วงหน้าเราต้องกังวลตอนนี้นี่
ใช่
ไปกังวลอะไรตอนนู้นตอนนี้นี่ตอนนี้เพราะยังมีชีวิตอยู่ยังมีโอกาสเพราะฉะนั้นใช้โอกาสตัวนี้แสวงทำให้ตัวเองให้เต็มที่ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นยังไงก็รอด ก็เพราะไอ้ตัวกลัวนี่แหละมันจะทำให้เราตาย อย่าไปกลัวสิไปกลัวกับมันทำไมอ่ะ
<chuckles> ไปเห็นหลายคนก่อนไปก็มันก็ทรมานเนี่ย
ก็นั่นไงเราไปเอาสัญญาในอนาคตมาเป็นเหตุไงอย่าไปเอาอนาคตมาคิดสิ มันอาจจะไม่เกิดกับเราก็ได้ไง เราอาจจะนอนหลับไปเฉยๆก็ได้ใครจะไปรู้อย่าไปคิดถึงอนาคต
<chuckles>
อย่าไปเอาตาที่ไปเห็นรูปมองเห็นมาเนี่ยจำเข้ามาเขาเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้นี่มันอกุศลทั้งหมดเลยอย่าไปเอาสัญญาความจำได้หมายรู้อย่าไปเอาตามองเห็นหูได้ยินเสียงเขาพูดกันมาว่าตายเป็นอย่างนี้ตายเป็นอย่างนี้ เราทิ้งสัญญาพวกนี้ให้หมดอย่าไปจดไปจำทิ้งให้หมดที่มันเป็นของมูดของคูดของเลวทรามต่ำช้า
ค่ะ
ถ้าเราเอาเข้ามาโดยพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงของความตาย ถ้าเราเอาเข้ามาพิจารณาว่าความตายนี้แน่นอนถ้าเราเอาเข้ามาเราพิจารณาตามเหตุตามปัจจัยพิจารณาว่าเราเกิดทุกข์ได้เพราะอันนี้ดังนั้นเราอย่าไปทุกข์กับมัน ทุกคนมีความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นธรรมดา เราเอาตัวนี้มาเป็นพิจารณาเราจะออกจากความทุกข์ก่อนเราตายถ้าอย่างนี้เรียกว่ากุศล แต่ไอ้ที่เราคิดอยู่เนี่ยมันเป็นอกุศลเราไม่ทันมาแล้ว พอเวลาคิดถึงเรื่องนี้ทีไรก็ร้องไห้น้ำตาไหลทุกทีคิดถึงเรื่องนี้ทีไรก็เสียใจทุกทีเศร้าใจทุกทีอย่าไปคิดถึงมันสิ
อ๋อ <chuckles> ใช่
ก็เรารู้อยู่ว่าเป็นอกุศลนะไปเอามันมาทำไมล่ะ
ค่ะ
ทิ้ง
ขอบคุณค่ะอาจารย์
นับจากวันนี้ทิ้งนะถ้าความ
นับจากวันนี้ค่ะถ้าคิดไปก็จะกลับมาพุทโธ
มาเมื่อไหร่นะ เอาเสียงอาจารย์ขึ้นไปว่ามึงจะโดนกระโถนตีกระบาลแล้วเนี่ยคิดเรื่องนี้ไม่ได้นะอย่าคิดนะ
<chuckles> ค่ะ
ถ้าคิดปุ๊บคิดเลยว่ากูตกนรกแน่เพราะฉะนั้นกูต้องไม่ตกนรกกูต้องไม่คิดกูต้องเลิกคิดกลับมาอยู่ที่พุทโธ
อ๋อ
แล้วนึกถึงเสียงอาจารย์วันนี้อาจารย์ว่ายังไงด่ายังไงติดตำหนิติติงยังไงจำเลยว่าเฮ้ยอาจารย์สั่งไว้ว่าห้ามคิดไม่งั้นกูจะโดนด่ากูจะโดนกระโถนตีกระบาล มองเห็นโทษในนรกไม่ทันมองเห็นโทษจากกระโถนก่อนเลยอันดับแรก
<chuckles>
จะโดนตีกระบาลก็ให้อย่าคิดเด็ดขาดอกุศลอย่าให้มี เป็นลูกศิษย์อาจารย์ต้องเข้มแข็งนะ
ค่ะ
ฝืนตัวเองเอาให้มั่นใจยังไงก็ตัวเองก็ต้องรอดต้องรอดให้ได้มั่นใจว่าต้องรอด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 ใช้คำเดียวพุทโธติดอยู่กับใจ ไม่เอาอย่างอื่นกูไม่เอาปฏิเสธออกไปความตายกูก็ไม่เอา ตอนนี้กูยังไม่ตายไงความตายกูยังไม่เอาแล้วกูก็ไม่กลัวมึงด้วยมึงจะมาตอนไหนกูก็พร้อมจะสู้กับมึง ยันหัวชนฝาแล้วพุทโธคุ้มครองกูทำคุ้มครองกูทำรักษากูกูไม่กลัว พอเวลาความคิดใครได้ยินได้ฟังความตายมากูไม่กลัวกูจะสู้กับมึงมาสิมึงมา
ค่ะค่ะไม่กลัวแล้ว
เอาพุทธอาวุธป้องกันตัวอย่ากลัวให้กำลังใจตัวเองกูไม่กลัวกูไม่กลัว อย่าไปกลัวแล้วก็เลิกฟังเรื่องความตายเลิกได้ยินได้ฟังใครได้ยินได้ฟังมาเลิกฟังเดินหนีไปไม่ต้องสนใจกูไม่กลัวแต่ความตายข้างหน้านี้จะตายตอนไหนกูก็ยอม
โอเคจะเลิกคิดเลิกตามเลิกขอบคุณค่ะอาจารย์
เอาให้ได้นะ
ค่ะ จะทำให้ได้
อย่าให้เสียชื่อนะเว้ย
ค่ะ ขอบคุณค่ะอาจารย์
สาธุ